ประกาศข่าวด่วน ขณะนี้สถานการณ์สโตรกหรือโรคหลอดเลือดสมองในประเทศไทย หรือที่คนไทยมักรู้จักในชื่อว่า โรคอัมพาต มีอัตราการเกิดโรคสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิต และเป็นสาเหตุของความพิการมาเป็นอันดับต้นๆ ของประเทศไทย และนี่คือกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคสโตรกหรือโรคอัมพาต โรคอ้วน ไขมันในเลือดสูง โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง คนที่ชอบสูบบุหรี่หรือดื่มเหล้า โรคหัวใจ หัวใจเต้นผิดจังหวะ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ไม่ออกกำลังกาย เครียด และโรคภาวะหยุดหายใจขณะหลับ และเมื่อใดก็ตามที่หลอดเลือดในสมองของท่านแตก ตีบ หรือตัน เมื่อนั้นสโตรกหรือโรคอัมพาตจะมาหาคุณแบบทันทีทันใด และนี่คือ 5 อาการอันตรายของผู้ที่เป็นสโตรก แต่เดี๋ยวก่อน ให้จำง่ายๆ นะครับ B fast B fast B พี่เบิ้ม เสียการทรงตัวแบบทันทีทันใด E พี่อาย ตาเบลอ เห็นภาพซ้อนแบบทันทีทันใด F น้องเฟส หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว แบบทันทีทันใด A พี่อาร์ม แขนขาอ่อนแรง ยกไม่ขึ้น แบบทันทีทันใด S น้องสปีด พูดไม่ชัด สื่อสารไม่เข้าใจ แบบทันทีทันใด และ T คือเวลา เมื่อมีอาการพูดลำบาก ปากตก ยกไม่ขึ้น ตามัว หัวหมุน มีอาการเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้รีบไปโรงพยาบาลทันที
รีบไปโรงพยาบาลทันทีเหรอ
ใช่แล้วครับ เพราะทุกๆ 1 นาทีที่สมองขาดเลือด เซลล์สมองจะตายไป 2 ล้านเซลล์ ส่งผลให้ชีวิตของคุณสั้นลง 2 วัน และหากอาการรุนแรง ท่านอาจเป็นอัมพาตหรือเสียชีวิต อย่าลืมนะครับ สโตรกเป็นภัยเงียบที่เกิดขึ้นแบบทันทีทันใด เมื่อมีอาการเหล่านี้ พูดลำบาก ปากตก ยกไม่ขึ้น ตามัว หัวหมุน ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันที หรือโทรสายด่วน 1669 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไป เราเตือนคุณแล้ว เพราะสโตรกหรือโรคอัมพาต รู้ เร็ว รอด